ก็ลงตกปลาบ้างครับ ที่ตกปลามันพัง ดูครับ โอ้โห ปลาดุกครับ ใส่ครึ่งเดียวครับ ใส่ตัวปลา โอ้ อู้ ใส่ไง อู้ ปลาบู สวัสดีครับ พบกับดล channel ครับผม วันนี้พาพี่ๆน้องๆนะครับผมไปตามล่ากบครับผม ด้วยนี่ครับผม ด้วยลอบครับ นี่ครับ ลอบทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับผม ว่าจะหมานไม่หมานนะครับผม ส่วนที่เรามาดักนี้เป็นทุ่งนานะครับผม ตรงข้างหลังผมเลย ทุ่งนา ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงแล้วครับ 5 โมงจะ 6 โมงแล้ว เราก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับผม เหยื่อที่ใช้นะครับผม เป็นปลาร้านะครับผม ปลาร้าเลยครับ เหยื่อเป็นปลาร้า ภาษาบ้านนอกก็ปลาแดกครับผม อันนี้ก็เป็นปลาแดกใส่กระรอบครับผม ใส่กระรอบ ลอบ น่าจะลอบแล้วมั้งครับผม <laughs> ก็เรามาลุ้นด้วยครับผม ว่าจะหมานไม่หมานนะครับผม ส่วนคลิปที่เสียงเบาไม่เบาก็ขอโทษไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพัฒนาให้คลิปมันดีมากขึ้นครับผม เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มหาใส่กันครับผม เดี๋ยวจะค่ำก่อนครับผม ไปลุยกันครับผม ครับผม เริ่มใส่กันเลยครับ นี่ครับ สุดยอด สุดยอด ไปครับผม หาใส่อันอื่นรอครับ เสร็จไปแล้ว ครับผม ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูกันตอนเช้าครับ ว่าจะได้ไม่ได้นะ นี่ครับ ตัวพาเสียงอยู่นี่ จักควายใครลงมา นี่สิมาเล่นสินเฮาได้นี่ นี่มาเหยียบลอบเฮา รอดูมันก่อนครับนี่ มันเดินมาดูนี่ ลอบเราก็ใส่ไว้ตรงนี้ครับผม มันน่าจะเดินกลับคอกมั้ง แถวนี้เขาแปลกครับ เขาไม่กลัวควายหายนะครับ ปล่อยควายไปทั่วมั่วซั่วเลยครับ เดินดู ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม บ๊ายบาย ผม ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม อันนี้มายามครับ คืออุบัติเหตุครับ ไม่มีรถมาเก็บครับผม มายามครับพี่น้อง ไม่มีรถมาเก็บนะครับผม ก็เลยต้องใช้เดี่ยว มายามครับ ช่วง 7 โมง 8 โมงครับ จนเขาควายมาปล่อย ดีเขาไปเอาไป หลังแรกนะครับ ไม่มีเลย ปลาอยู่ครบ ล้างก่อน หลังแรกไม่เข้านะครับผม ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้าเลย ล้างก่อน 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 โอเค ดูหลังสองกันนะครับผม หลังสองน่าจะใส่ตรงนี้มั้ง ควายไม่ใช่ไล่เหยียบเละหมดแล้ววะ หลังสองมีรอยไหม ไม่มี มีไหม ไม่มี หลังสองก็ไม่เข้าครับผม เข้าหรืองาหลุดวะ ไม่เข้าครับ อีหลี กบไม่เข้าครับ เหยื่อสูตรนี้จะคือไหมเนาะนี่ ไม่เข้าครับ ไม่เข้า สองหลังครับ ไม่โดน โยนไปเลยรุ่นนี้ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บครับผม สองหลังนะครับ ใส่แปด วันนี้มีไหมเอ่ย อ่ะ ได้กบน้อยมาสองตัว นี่ครับผม ได้แล้วครับผม กบน้อยสองตัวครับ เอาละ คือแล้วครับ ไปครับผม ได้มาครับ สองตัวแรกครับผม ยามต่อ ผมมันหมานครับ ฝั่งโน้นไม่มีกบครับ เป็นควายปล่อยจริงๆด้วย มีใส่หลังแถวนี้มั้งหลังหนึ่ง เอ้า เดี๋ยว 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 ลืมที่ใส่วะ นี่ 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 เจอแล้ว มีตัวไหมเอ่ย โอ้ มีสามตัวครับผม ได้มาสามตัว ตัวนี้ไซส์สวยขึ้นมาหน่อยครับ ขยับ ขยับ ขยับไซส์ครับ ค่อยๆ ล้างครับ ล้างแรงไม่ได้ ออก ดินทำไมมันอยู่ดีแท้ อ๋อ นี่ปลาร้า มันเป็นดินเหนียวครับ โอเค ออกแล้ว ได้ครับผม อันนี้ครับ ได้อีกสามครับผม โอ้โห สุดยอด สุดยอด หมาน หมานครับผม ได้ห้าตัวแล้ว ห้าแต้มครับผม หลังนี้ก็น่าจะโดนครับ แถวโซนนี้กบมีครับ โอ้โห ดีนะไม่มีควายมาเหยียบ ดูหลังนี้กัน มีตัวไหมเนี่ย โอ้ มีตัวเดียว ตัวเดียว <laughs> เห็นนั่นนั่น <laughs> ได้ตัวเดียวครับ ก็ยังดีครับ ล้างก่อน ล้างก่อน ไม่ใช่มีกบ โอเค ได้ตัวเดียวครับ ยังไม่เป็นไร ขอให้มันได้ครับ ดีหมด ได้แล้วครับ เอ้า เขามาผูกตัวนี้ นี่ครับ ผลงานก็ได้อยู่ครับผม พอได้ลุ้น เอามาผูกก็มาผูกหน้ารอบอีก <laughs> โอ้ ไอ้ควายเหยียบล้อกู กูว่าแล้ว เหยียบจริงๆ เลยครับ โอ้ คนเนาะคน ลอบหักเลยครับผม <laughs> เรียบร้อยดี แต่ได้กบครับ ได้ตัวหนึ่ง แต่ลอบหักครับ เหี้ยชิบหายเลย หักครับ เรียบร้อยดี ไม่เป็นไรครับ ใส่ได้ อ้าว โดนน้ำช็อกตาย ชิบหายแล้ว อ้าว ช็อกตายเลย โดนน้ำ <laughs> ช็อกตาย สงสัยโดนน้ำเย็นมั้ง ค่อยละงง โดนน้ำเย็นช็อกตาย ช็อกตายไปหนึ่ง ได้หนึ่ง สองตัวครับ นี่สี่แล้ว หนึ่ง สอง ห้า หก ครบครับ อีกสองหลังครับผม แล้วก็มาดูผลงานนะครับ จะได้หรือไม่ได้ครับ ผมว่าแล้วมันต้องมีรอยเหยียบ เต็มตีนเลยทีเดียวเชียว กบไม่ค่อยเข้าอ่ะ อู้ นี่ อุ้ย รอย รอย มีรอยครับ นี่ครับ เห็นไหมรอยครับ รอย มีรอยนะครับผม ตัวนี้มีรอย <laughs> นะ รอย รอยได้สองตัวเว้ย ได้สองตัวอีกแล้วครับผม กบน้อย คอยรัก สองตัว ล้างก่อน ล้างลอบก่อน ล้างลอบก่อน ดินเหนียว ล้างไม่ค่อยออก โอเค ได้อีกสองตัวครับผม นี่นะครับผม ผลงานที่ได้นะครับผม นี่เห็นไหมเนาะนั่น หนึ่งตัวครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ได้สองครับผม นี่ครับ หนึ่ง สอง ตัวนี้ได้หนึ่งนะครับ ช็อกตายไปเมื่อกี้ <laughs> มองเห็นไม่เห็นไม่รู้ <laughs> นี่ครับ แล้วตัวนี้ก็หนึ่งครับ เห็นนะ หนึ่งตัวนี่ นี่โดดอยู่ แล้วตัวนี้นะครับ สามตัวครับผม ผลสรุปที่ได้นะครับ ก็เราก็มาเทสหมายนะครับ ใช้เหยื่อ ถ้าเป็นเหยื่อปลาหมอปลาอะไร ผมว่าจะเข้าดีกว่ากันนะครับผม ปลาเป็นนะครับ ไม่งั้นก็ปลาสับนะครับ แต่ปลาร้านี่คือลองครับผม ก็ประสบผลสำเร็จนะครับ ได้ไป สอง สาม ห้า อันนี้ก็ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับ ได้เก้าตัวนะครับผม ก็ใส่แปดหลังได้เก้าตัว ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ยังดีครับผม ได้ปลาได้กบไปป่นนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม เราก็จะมีคลิปมาลงเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วครับผม ช่วงนั้นคือไปเกี่ยวข้าวนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มลงคลิปเรื่อยๆแล้วครับ เริ่มหาทำแล้วครับผม บายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม channel เล็กๆของผมนะครับผม ไปแล้วครับผม กบกบกบ โอเคครับผม